O I C Report.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ OIC Report ครับวันนี้ผมขอจัดเต็มครับใส่สูทผูกไทหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้ครับเราอยู่กันในงานเอ่อบวงสรวงละครนะครับของ Exact นะครับก็อยู่ที่ X Studio ครับมี สอง เรื่องด้วยกันนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องน่ารักครับก็นู่นฮะกำลังสัมภาษณ์อยู่มีคุณสนมีพี่เต๋อมีเอ่อยิปซีนะครับมีแพตตี้ด้วยส่วนเรื่องของผมนะครับมีพุฒแล้วก็มีนางเอกของผม น้องวิว วรรณรทนะครับแล้วก็ยังมีเอกมีพี่ดิวด้วยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอตัวนะครับเดินไปตรงนู้นก่อนนะครับเพื่อไปทำพิธีการบวงสรวงครับผม
ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอก
เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งผ่านพิธีการบวงสรวงไปเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้พี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์กัน พูดเลยครับว่า ยังไม่เคยเจองานอย่างนี้เก่งสุดๆ
น่า รักเกิน แน่แถมแสนดี ก็ยังเจอบ่อยๆ
เป็นไงครับนางเอกผมสวยไหมฮะ น้องวิว วรรณรทพี่เต้ยพี่เต้ยขอทิชชู่หน่อยดิพี่ นางเอกโดนน้ำมนต์เยอะมากครับ เหมือนอาบน้ำอ่ะ
ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวุ่นวายไปกันใหญ่มาแซวกันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไงระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ผมอร่อยมาก
โอเคค่ะ ไปสัมภาษณ์เลย
แล้วถ้าวันนี้
ไม่มีแขนแล้ว รู้เป็นไง
วันนี้ไม่อาบน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วถ้าวันนี้ไม่ให้แกล้งแย่แกล้งหยอกแล้วถ้าวันนี้มันคือของ
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเจอนางเอกของเราแล้วเย้สวัสดีครับ
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ
น้องวิวนะฮะอันนี้เป็นนางเอกคนแรกของผมเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับ
ค่ะ
บวงสรวงละครวันนี้ครับ
โอ้โห เรียกว่าบรรยากาศนะคะเป็นใจกับเรามากๆตั้งแต่อากาศเย็นสบายรวมถึงแสงแดดที่สอดส่องลงมา
ร้อนไหมเมื่อเช้าร้อนไหม
ร้อนมาก
ร้อนนี่คือไม่ได้ร้อนแดดนะร้อนตอนโดนน้ำมนต์
เต็มหน้าเลยบ้า
เล่นกับเล่นเป็นนกเป็นไงบ้าง
อ่าเป็นก็เป็นครั้งแรกที่เป็นนกนะคะก็ ยากเหมือนกันแบบ
ครับ
มันต้องรู้ว่านกแบบเป็นยังไงแล้วก็ต้องไปดูแบบวิถีชีวิตของนกแบบมือจับของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เล่นกับเขาใช่ไหม
ใช่
ตอนเย็นก็เป็นนกใช่ป่ะเราเป็นคนอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นนกนะอะไรเงี้ยเสร็จปั๊บอีกเทคนึงต้องเล่นกับนกจริงๆ
อืม
ยากมากเล่นกับนกจริงๆไม่ยากแล้วเล่นกับนี่ยากกว่า
เฮ้ย แต่เขาเล่นดี
บ้านอ่ะเวลอยากกินอะไรก็บอกกันได้อะไรเงี้ย
ไม่ถึงวันนั้นคือป่วยใช่ไหมคะแต่แบบโหก็เล่นเต็มที่มากก็เรียกว่า เล่นเก่งแล้วก็ต้องเล่นกับนกด้วยอู้ทำได้ดีค่ะ
ฮะ กล้องนี้เราไม่ต้องอะไรครับถ้าไม่ได้น้องผมแย่แน่ๆเลยน้องน่ารักมาก
ไม่เป็นไร
สุดท้ายให้นางเอกครับฝากละครหน่อยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ก็เรื่องเล่ห์นางฟ้านะคะ เป็นละครโรแมนติก comedy แฟนตาซี drama มีทุกอย่างเลย ใช่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่พวกเราสองคนนะคะในละคร
มีใครครับ
มีเต็มไปหมดเลยค่ะ นักแสดงคับคั่งมากไม่ว่าจะมีเอกมีพี่ดิว
เย้
มีน้องซีคือเรียกว่าเยอะถ้าให้พูดวันนี้ก็คงพูดไม่หมด
ฝากด้วยแล้วกันนะครับปีหน้าได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมเล่ห์นางฟ้ามีนานะฮะฝาก
ค่ะมีนานะคะ ฝากด้วยค่ะ
บิวตี้แล้วก็ทีพบด้วยนะครับ
ค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ
ทำท่า โอ ไอ ซี หน่อย O อย่างนี้ O I ไม่ใช่ I อย่างนี้ I อย่างนี้ตรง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 แล้วก็ C พร้อมหนึ่งสองสาม O I
เอาใหม่
ทำผิดเหรอมันต้องดุด้วยอ่ะนี่ไม่ได้ถ่ายละครอยู่นะดุทำไมเนี่ยไหนลองสิสองหนึ่งสองสาม
O I
อ่ะก็ทำได้นี่
C ใช่ก็เมื่อกี้พี่ออกอย่างเงี้ยหนูเลยนึกว่าผิด
การบวงสรวงละครของเราในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับนักแสดงทุกคนไปหมดแล้วนะฮะเหลือเพียงแค่ทีพบกับวังของเรา พจมานอยู่ไหนเนี่ย พอแล้วนะครับฝากติดตามละครด้วยแล้วกันนะครับปีหน้าได้ดูแน่นอนเล่ห์นางฟ้าสิครับแล้วเดี๋ยวว่างๆเราจะไปเจอกันในสตูครับทุกวันพฤหัสเจอผมแน่ถ้าวันไหนละครไม่ถ่ายเดี๋ยวผมไปหาที่สตูเลยนะอย่าเพิ่งลืมกันนะปีหน้ามีละครด้วยนะวันนี้จบข่าวครับผมพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์สำนักข่าว โอ ไอ ซี รายงานสวัสดีครับ
ระวังคนกำลังเหงาหากว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิด